วิธีการใส่วิกกึ่งทอมือนะคะ เน็ตที่ให้ไปจะเป็นเน็ตถุงน่องแบบนี้เนาะเวลาที่สวมใส่เข้าไปนะคะ สวมใส่เข้าไปกลางศีรษะแบบนี้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะ เราก็ค่อยดันผมจริงของเราเข้าไปในตัวเน็ตได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมเกลี่ยด้วยนะ เพราะว่าถ้าเราไม่เกลี่ยนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบพองๆ แล้วก็ทำให้เวลาใส่วิกดูไม่เนียนได้นะ เรียบร้อยค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นงานกึ่งทอมือตัวทีค่ะ กึ่งทอมือตัวทีนะคะ จะทอด้วยมือนะตรงกรอบหน้าค่ะ ทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็ตรงกลางศีรษะตรงนี้นะคะ ก็จะทอด้วยมือเส้นต่อเส้นช่อต่อช่อเลยค่ะ ด้านในนะคะ ลูกค้าขาจะเป็นมีสายปรับให้ด้วยสำหรับใครที่เวลาใส่แล้วรู้สึกว่ายังไม่พอดีสามารถปรับได้เลยนะคะ มีสายปรับให้เนาะ วิธีการใส่นะคะ ขั้นตอนแรกเลย วางวิกนะคะ ไว้ตรงกลางศีรษะหลังจากนั้นค่ะ ก็ดึงตรงท้ายทอยวิกให้ครอบกับผมจริง เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่วิธีการใส่คือง่ายมากๆเลย รุ่นนี้นะคะ เป็นรหัส T39 ลินินค่ะ ถ้าสนใจพิมพ์ว่า T39 ลินินได้เลยนะคะ เป็นแบบสไลด์เล่เลโยสวยมากแม่มือใหม่หัดใส่วิกสามารถใส่รุ่นนี้ได้นะคะ เพราะว่าน้องไม่ยาวมากแล้วก็ไม่หนามากนะคะ ทัดหูได้ เสยผมได้ ใครที่สนใจกดสั่งได้เลยนะคะ T39 ลินินค่ะ